สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ อยู่กับผมเพชร สองเจ็ด Impossible นะครับ คลิปนี้จะเป็นการแกล้งเพื่อนผมนะครับ แล้วมาดูกันว่าเพื่อนผมจะมีอาการเป็นยังไงเมื่อรู้ว่าผมแกล้งเขา งั้นก็ใครที่เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป งั้นก็ไปรับชมกันเลย
เอาแต่กูต้องไปโลเบอร์
ไม่ไม่ carry เลยแมน
ได้มึงเจอบอลดำกู
carry เลย เขาจะไปเลนกลาง
เจอบอลดำกู
เดี๋ยวกู roam ให้เพื่อน
อ๋อ
เฮ้ย
แน่ใจเหรอครับแน่ใจใช่ไหม
เออเดี๋ยวกูไปโรมมิ่งให้
แน่ใจ โอเคคุณคุณไปกลางนะ เดี๋ยวนั่นเขามีคลิปซี่แล้ว มึงเจอเอลสูออฟคุณแน่
เอาไอ้สัส
ไม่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 
ไม่กูจะไปกูจะกูจะไปกับเอลสูไปปล่อยกับเฟนนี่แม่งยืนอยู่คนเดียวไป
ไม่ตอนนี้ เฮ้ยมึงมึงไปดูแลเขาเลยกูยืนคนเดียวได้กูเก่ง
ไม่ไม่ไม่กูจะอยู่กับเอลสู กูจะเอาคอนเทนต์
กูเก่งมึงไปเอาไอ้สัตว์นี่โอ้จบแล้ว ก็ต้นตีนเลย
เอาแล้วนะครับ เพื่อนผมตอนนี้มันไม่รู้นะครับว่าผมกำลังอัดคลิปมันอยู่นะฮะ แล้วมาดูกันนะถ้าผมบอกมันตอนตอนจะจบเกมนี่ มันจะพูดยังไงจะมีปฏิกิริยายังไง ลองมารอดูกันได้เลยฮะ
คาเฟนี่เขาต้องโหดมากแน่ๆเลย นี่เปิดมามึงก็รู้แล้วว่าใครแบบเป็นนี่
ทำไมกูได้ยินเสียงเพลงวะ
มึงมาดูท่าเต้นกูดิ เป็นไงท่าเต้นกูเฟี้ยวอ่ะ
ก็เทอยู่ ออกน้ำแข็งใส่แม่ง
เนี่ยเพลงมาจากนี้แหละ
ไปเดินไปไอ้หนุ่ม กูจะอยู่กับมึงเอง
เฮ้ยน้อง เฮ้ยน้อง ไอรี่เลยน้อง
พี่เพชรลำดาบสองมือครับ
พี่แอด พี่แอดสตินดูเลย
ไอ้เนี่ยมึงไม่เคยเห็นเหรอ มึงมันเป็นพวก พวกมิติเก่า อันนี้เป็นห้าห้าธรรมดาใช่ไหมไม่ต้องซีหรอก
ไม่ เฮ้ยกูโดนรังแกช่วยกูด้วย
แล้วไงวะกูล็อกขา กูล็อกขาทำไมอ่ะ กูล็อกขาทำไมอ่ะปาดอกไม้อะไรปาดอกไม้อะไรมึงปาดอกไม้อะไรมึง
เฮ้ยมึงดู
เอาสวัสดีแรด
ดูสุ่มมึงดู
มันซัดกู มันซัดกู กูมาละ
ดอกไม้ว่าวดอกไม้ว่าว
แต่หมัดไม่เมานะแต่หมัดไม่เมานะไม่
เออ หมัดไม่ว่าวไอ้แบบเข้าหน้าเต็ม
ไม่เมาไม่เมาไอ้เหี้ย ลิ้นกูไอ้สัส
ๆเฮ้ยถอยมาดิน้อง
มีคนถอนหวาดมึงอะ
แตก แล้วไงวะ ปักใหม่ก็ได้ แต่ชีวิตมึงเอาใหม่
<laughs> กูแตก
กูกูเต้นให้ศพเลยเนี่ย
เชนี่มึงเจอกูแน่แรด มึงจะต้องร้องขอชีวิตเมื่อกูได้อันติมา
ก่อหัวเท่ากับระเบิดใช่ไหม
ใช่ก่อหัวแล้วก็ตายไปต่อให้มึงอันตีหนีก็ตามกูจะล็อกขามึงไว้
มึงไม่ไปยืนกับ carry ไว้ส้นตีน
เอ้าแล้วกูยืนกับใครเนี่ย
เนี่ยเนี่ย กูเป็น assassin กูตายเลยเห็นไหมเนี่ย
ใครตายพูดใหม่พูดใหม่น้องพูดใหม่สิใครตาย เพราะใครเพราะใครเรียกชื่อกูพูดชื่อกู
ห่วย
เพราะใครทำให้มึงรอดนะ สำนึกบุญคุณบ้าง
เพราะกีฬา กีกีฬามาช่วยกูไว้นะอืม
อะไรนะกูได้ยินเหมือนแบบกูตายกูตายแล้ว
กีฬากีฬาไอ้กีฬาไม่มาเมื่อกี้กูตายแล้วเว้ย
ไม่จริงไม่ไม่จริงมึงอย่าตอแหลเพื่อน
กีฬามา เออเห็นไหมเขาเรียกแล้วเนี่ยมาดิโอมือ
เออกูก็จะบอกกูก็อยู่กับ
ไปวะ
carry ไงทำไมวะ กูไม่สนกูอยู่อยู่ carry ตัวนี้
มึงไม่ มึงแม่งเหี้ยว่ะสัตว์ มึงไปยืนกับคาเฟนี่กูเป็น assassin
assassin เกือบตายห่าเมื่อกี้อะนะ
เออกูกูเอา assassin มันบางไงมึงไปยืนกับ carry สัตว์
กูไม่ยืนทำไมหรอ
โคตรเหี้ยเลย
กูดันป้อม
เนี่ยมึงเห็นไหม carry มันไม่ไหวเห็นไหมฟลอเรนติโนมันมาฆ่ากูแล้วเนี่ย
ไอ้พูดใหม่ดิใครมาฆ่านะ โอเคไม่มันฆ่ากูก็ได้เฮีย
บอกแล้วใครมา
อีกแค่นิดเดียวเอง
มันอยู่ตรงนะ
กูขอ
ตัดแม่งพุ่งนี่
ไอ้เหี้ย น้ำแข็งใสไม่โดนถ้ามึงยิงโดนแล้วกูน้ำแข็งใสตามนะมันตายแล้ว
ทำไมน้ำแข็งใสไม่โดนอ่ะมันมัน auto มันแบบล็อกหัวมัน homing
ไม่ไม่มันไกลเกิน เฮ้ยใครก็ไม่รู้ล่องหนมาตีกู
ตีมึงก็เฮีย คิดไปเองสัตว์เพอเจอร์
มึงอะเพอเจอร์ เล่น carry แล้วออก assassin
มึงเพอ เป็นเอาเยอะหรอ
อ้าวแมนไฮ
มันจะฆ่ากูไอ้สัตว์กูเลยหาย มึงตายแทนกูรู้
ใครตายนะให้พูดใหม่สิให้พูดใหม่
เฮ้ยมึง
คือคือกูตายก็ได้เฮีย ฆ่ามันได้ได้แมนฆ่ามันได้ได้เออ
น้องไม่
เฮ้ยมีมีมีคนกำลังร้องเรียกหากูว่ะ ลงไม่ลงมาสักทีเออนี่ไงได้เวลาลงแล้วแมนได้เวลาลงแล้วเราป้อมแตกแล้วเพื่อน
เออ กูเปิดไมค์ทั้งหมดกูเพิ่งเห็นไอ้สัตว์เข้าเลย
เอาจริงจัง <laughs> ฮ่าทุกคนได้ยินฮ่า
เออกูปิดแล้วกูปิดแล้ว จริงๆว่าสลับไปเว้ย สลับสลับสลับ
ไม่ต้องห่วงกูใช้น้ำแข็งใสกับไอ้นั่นฆ่าสองตัวนั้นไปละ ปิกชีพมันไปหมดละ
เอ เอลสูเล่นไงวะ
ไอ้สูได้ไงวะเฉย แค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียว
ไอสัตว์เอื้อ
เออกึกึก
เอื้อเอื้อ
เออเกอ แตก
เอื้อไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่
เราได้ได้หนึ่งตัวมันคุ้มป่าวะ มาแล้วพระเอกเรามาแล้วพระเอกเราโดดใส่แทงไปแล้วแล้วถอยก่อนจะไปตั้งหลัก นารูโตะ แม่มาล่างเลยแม่ได้เวลาด้านล่างแล้วเพื่อนเขาบอกสลับเลนไง เอาละ
ต้นตีนเกินไปเขาเขาเลยยืนไม่ไหวไง
มึงไม่เข้าใจว่าคำว่าคอนเทนต์นะเพื่อน
ไม่ไม่ไม่มึงเหี้ยเกินไอ้คอนเทนต์มึงเหี้ยเกิน
เอาแล้วกูอยู่กับ carry ไม่ถูกกับวะ
ไม่มึงควรจะไปอยู่คาเฟนี่ไม่ใช่กู
เอาแล้วมึงไม่ใช่ carry เหรอ
เขาต้องการ ไม่กูไม่ได้ชื่อคาเฟนี่กูชื่อเอลสูไอ้สัส
ไม่มึงไม่ใช่ carry อ่ะกูถาม
ใช่ก็เป็นแหละก็เป็น carry แหละ
เห็นไหมไอ้กูก็อยู่ถูกที่ดิอยู่กับ carry ให้ carry เกิดเนี่ย ตอนนี้มึงเกิดเลย
ตัวเนี่ยจะไปเกิดบ่อเนี่ยไอ้สัตว์
เนี่ยตอนนี้มึงเกิดเลย เอ้าหายไปไหนวะแต่กูไม่ได้ฆ่านะ ไอ้นี่
ก็นะ
ไอ้ทันนี่
ก็นะ
<laughs> กูไม่ได้ฆ่านะเอาหาย แมนมังกรปะ กูเปิดหน้ามาละ
ก็กูก็เปิด เฮ้ยเปิดเปิดเราต้องตามอยู่วะเฮ้ย เฮ้ยกูจะตายมังกร
ก็อยู่ห่างๆดี carry ยืนห่างๆ ไอ้สัตว์นี่ไอ้สัตว์นี่
รักจอ
กูแทงแทบตายไอ้นี่แม่งยิงนัดเดียว
ได้มังกร
ไอ้ก็กำลังนวลเนียกันอยู่บัฟฟ้าแล้วเราก็ดันดันอย่าง easy
นกบินว่าว นกบินว่าว มันมาแค่คนเดียวอะเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ อ้าวยังไม่ทันได้บินเลย ไม่ตายนะยังไม่ทันได้บินเลยตายซะแล้ว
บอกยี่นี่ดีกว่า
เข้าใจว่า
คอนเทนต์นั่นไงกูว่า เฮ้ยมึงดูสภาพป้อมเราด้วย
ดึงโง่โง่
เฮ้ยใครโดนดึงอ่ะ เออ อุ้ยเจ็บจังเลย
กูอะเจ็บไปแค่ กูตายด้วยเฮีย
กูไม่มีโอกาสเข้าไปตีมันเลยกูจะตีสักตัว ไม่ใช่นี่เขาจะเป็นชื่อช่องกูป่ะ โอ้จบละ โอ้จบละ เขาเพื่อนอะเขาเพื่อนนะ บอกสมิธ
อ่ามึงอะ
บอกกับมึงแก
มาแล้วทุกคน
เฮ้ยแมงก้าแมงก้าแมงก้า อ้าวฟอเรนติโนกูเกลียดมัน
อ้าวหายไปแล้วเหรอเมื่อกี้เพิ่งมาไม่ใช่เหรอฟอเรน
เฮ้ยมึงอย่าไปกวนส้นตีนเขาไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ตายหาอยู่
เอากลับบ่อแล้วเหรอ แล้วไงวะถ้าเขาได้ยินนี่กูว่าดีใจนะเว้ย
ดีใจ มึงใช้ที่อะไรคิดว่าเขาจะดีใจวะ
เอาเขาต้องดีใจมากแน่ๆเลยเขาต้องกำหมัดเลยนะเพื่อน
เขาจะว่าไอ้เฮียนี่แม่งตัวตีนหน่อยแม่งฆ่าตัวตาย
แล้วมันก็จะหมายหัวกูไงกูก็จะเป็นพระเอกที่ถูกหมายหัวไง
เป็นตัวร้ายใช่ไหม
ใช่
ต้องตีน
ก็มาดิครับไม่ว่าจะสิบคนกูก็ไหวอะ ขอแค่เข้ามาเว้ย
โอเคครับ
มาอีกแล้วแมนโจทย์เก่ามึงอะ
อย่าทำร้ายหนู
โจทย์เก่ามึงอะ
กูยืนเต้นเลยเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรกูฆ่ากูฆ่ากูฆ่าเพื่อนมึงไปละ
ของแล้วมันกองของมันสวย
อ้าฮุกกูไม่โดนกูอันติกู skill หนึ่ง กูเองแมนกูเอง
ไม่ใช่ไอ้เนี่ย
เอ้ยมันกดมันกดไอ้นั่นว่ะมันกดล้างสานะใช่ไหมวะไม่งั้นมันโดนยกไปละ เออเดี๋ยว
เห็นฝั่งเขาซาต้าฟ้า
โอ้กูเก็บไปห้าตัวแล้วเหรอเนี่ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยทำไม carry carry ตัว assassin มันมัน assist มันฆ่าน้อยวะฆ่าหนึ่งเอง เอาเหรอ ไอ้คนนี้มันเล่น off อะ เฮ้ย off ฆ่าได้แล้วอะ เออจริงโหดจริงกูเปิดทีมเล็กใช่ไหมเออดีแล้วแหละกูเปิดมาทีมเล็ก เขาคงได้ยินมึงบอกให้มึงคุยกับใครวะก็จะสงสัยอยู่ ไอ้แค่นี้ ไม่ต้องห่วงทุกคนมีกูอยู่หรือมัน
ต้องห่วงว่าเพราะมีกูอยู่
ต้องห่วงไอ้เหี้ย แม่งส้นตีนเกินอ้าแกแกทำหนู
กูเอาเซตมาผิดอันนี่ว่ะกูเพิ่งเห็น กูเพิ่งรู้ตัวว่ากูเอาเซตเซต item มาผิดอัน แมนแค่นี้เดียวเองแค่นี้เดียวยิงให้โดนเว้ยอุ้ยอะ โคตรเอาอะ
กูด้วยไอ้กูอ่ะมึงมึงไปรับส้นตีนดิเดี๋ยวกูไปยิงเอง
นี่กูมาละเดินเข้ามาละ
เดี๋ยวรอดมารอดมารอดรอฟอร์เรนมารอฟอร์เรนมากูบอกรอไม่ใช่วิ่งเข้าหาไอ้แบบตายตายหาตายโหง
ใครตายห่าตายโหงพูดใหม่สิ เออกูตายก็ได้กูตายกูตายกูตายกูกูตายก็ได้เฮ้
ได้แบบ ไปละกูมายิงคีปโชว์ด้วย
นี่ไง assassin เราฆ่าได้แล้วไง กูลดเลือดให้ดีที่สุดเพื่อให้เขาได้ฆ่าได้ไงถ้าไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดมึงก็ได้ยินคำนี้ไหม
กูลองเต้นกูเพชร
เต้นให้กูอะ
อะไรศพอะไรศพ
ไหนวะ ไอ้ศพกูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
เอาเอา มึงคิดว่าตรงนี้เป็นวัดละกันไอ้แบบ
<laughs> เป็นวัน
เราไปเผาศพมึง
มึง
เราไปเผาศพมึงไง
ศพกูอยู่ตรงนู้นนะ ไปแบกมาดิเฮ้ย
ไม่โว้ย กูไปแล้ว
แม่งกูแบกศพมึงอยู่แม่งมึงเห็นศพที่อยู่หลังกูปะที่มันเป็นดาบสองเล่มอะเนี่ยศพมึง เอามึงไม่กูตอนมึงตายแล้วกูว่ามาทำเอากูว่ามึงมาทำเป็นดาบไง ไม่จะเป็นกูได้นะ
เป็นกูเนี่ย มึงเอากูไปทำแบบเป็นอะไรนะปิงเก้อะ
เออคือคือกูกูไม่สามารถ solo queue มันได้เฮ้ย
เพราะมึงแม่ง
ควินเก้แม่งกระจอก
นี่
ออกไปเฮีย กูเอาใครมาวะกูเอากินเก้ของใครมาวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่มึงใช่ไหม กูก็ไม่รู้อ่ะเฮียกินเก้ก็กระจอกอ่ะ
กลัวแก๊สเด้งกันเว้ย
กันลิงกัน
ไอสัตว์โดดเตะกำแพงไอ้สัตว์
<laughs> นี่ไงเสร็จแล้วกูเอาศพมึงมาทำเป็นควินเก้กูเรียบร้อยแล้วเอามาทำเป็นดาบ
ดาวเมจมึงไม่ถึงสามพันสี่พันแบบกูหรอก
แน่ใจเหรอวะ
แน่ใจเหรอ ไม่ใจ
มึงแน่ใจเหรอวะ
กูต้อง
มึงดูกูฟันกี่ที
อะไร หน่อยอ่ะโอ้ยโคตรเบาอ่ะน้องไอ้สัตว์กว่าจะตายกู
โอ้เจ็ดพันแล้วเหรอทำไมเร็วจังวะคีแม่งแรงวะ
<laughs>
มันเดินหนีไปแล้วอ่ะ มากินเก้กูได้เวลาได้เวลาตื่นแล้วแหละ นี่ไงดักฆ่าไง
โอเคเอาเรื่องว่ะ
เออ มึงนี่ดึงเก่งจริงๆนะ ดีแล้วแหละถ้าถ้ามึงไม่ดึงเมื่อกี้กูเดินเข้าป้อมเขาไปแล้วเมื่อกี้ กูตายคาที่ไปแล้วเมื่อกี้
ตายครับ
ว่าไงวะควินเก้ของฉัน
เขาหน้าแก๊สเน้นๆ
ไปกูจะคอยโปรเทคมึงเอง
อะไร เพราะอะไรเพราะมันเป็นแทงไงสัตว์แม่งถึกชิบหาย ไอ้กูต้องลองฟอร์เรนเหมือนกัน
มาดิวะ มันเก่งเลย ไม่แค่นี้เองเหรอ ไม่ดึงกูวะ ท้อว่ะ ไม่มีใครดึงกูเลย
ไปตีมังกรมาตีมังกรปะ
มึงเห็นดาบสีแดงป่ะ มึงในจักรวาลหนึ่งได้ไหมมัน
จักรวาลเนี่ย มึงคิดว่ามึงเป็นกูเป็นแซนเหรอไอ้สัตว์
มึงเป็นควินเก้ของกูไม่ใช่เหรอ
มีมากกว่าหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ในจักรวาลที่มึงตายไปแล้ว
จักรวาลไหนวะ เฮ้ยเข้าไปยิงเดี๋ยววะเฮ้ย
แมนเองว่ะแมนเองว่ะยิปซี่ carry แม่งสุดยอดว่ะ assassin แม่งแจกว่ะ assassin carry แม่งแจกว่ะเพื่อน ไอ้ตายมึงเป็น carry นะเว้ย แม่งเห็นกูแบบ คิดไปเองคิดไปเอง มึงแค่แบบสลบไปเมื่อกี้มึงแบบโดนยาสลบมึงโดนเล่นแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่ความฝันเลยที่มึงตายอ่ะ อ่าไม่เดี๋ยวให้พูดวะ ไม่เล่นครับไม่เล่น ไม่เล่นครับไม่เล่นกูเกลียดอะไรเฮียกูหาเกมดีกว่ากูรู้ว่าเกมต้องได้คาแน่นอน มึงไม่ไปเข้า carry เลยไอ้สัตว์ไปเวทกูคนเดียว
carry กูเพิ่งเดินออกมาตรงกลางเอง
ตัวกู ตัวนะ แกนลิงตันรู้จักเปล่า มาเอาคอนเทนต์เนี่ยสัตว์ เขาส้นตีนเลย
อึกกึก
ก็มาดิวะกูนอนลงไปแล้วกวิน กวินกวินจะพูดอะไร พูดอะไรกวินจะพูดอะไรเมื่อกี้ อืมเดี๋ยวค่อยไปล้างคอมแป๊บนึงไม่ตายเดี๋ยวก่อน ไปไม่ตายวะ ไม่ถูกดึงเหรอเมื่อกี้ ไอ้จบตานี้กูไม่ได้
ต่อคลิปดีกว่ากูลืมบอกนะกูอัดคลิปไปด้วย
เออมึงมึงบอกว่ามึงมึงมึงแม่งโกหกมึงแบบไอ้เหี้ยมึง มึงทำส้นตีนจริง
<laughs> กูมาแล้วทุกคนกูมาแล้ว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 กูเองกูเองกูเองเรียกกูเรียกกู
น้องกูโดน ยิง กูมีปืนแกตลิงอยู่ในตัวไอ้สัตว์ดึงโดนกูอีกไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่ง
ไม่ไม่มันมันดึงมึงได้เพราะอะไรรู้ไหม
ตาย
ที่จริงอ่ะปกติมันดึงไม่โดนมึงเลยเว้ย แต่มึงเพิ่งช็อกเว้ยว่ากูอัดคลิปอยู่เว้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงมึงมั่วไอ้เหี้ย
<laughs>
อย่ามั่วดิน้อง
แล้วมึงก็ถูกดึงไปเลยไงถ้ากูไม่ช่วยมึงตายไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ถ้ามึงไม่ช่วยกูจะรอด
เอาเหรอแล้วตอนนี้มึงไม่รอดอ่ะ
เออรอด กูกูเก่งไง มึงตายปุ๊บกูรอดเลย เฮ้ยอย่าทำเฟี้ยวได้ป่ะฟลอเรนติโนกูฟรีอยู่
เอาเฮ้ย เอ้ยมันไม่ได้มาคนเดียว
กูไปละไอ้สัส
เออคือกูโดนดาร์กตบตาย
มันเปิด map มันเปิด map กูแบบเดี๋ยวกูไปตัดต่อแล้วแบบเจอฉากมึงแบบยิงเท่ๆแบบซูมเข้าไปเอลสูยิงอะไรเงี้ย ใช่วะทำไมวะ ตีอันตีกำแพง แล้วแกแพ้ไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังถูกจุดแม่ระวังถูกจุดจุดกระชากกันเพื่อน เอ้ยมันเสียดูไปแล้วกูไม่เห็นนะว่าทีมเขา
มี carry อะ ก็เข้าดีครับผมเปิดแล้วทุกคนผมเปิดแล้ว
พูดแล้ว
ผมเปิดแล้วทุกคนผมเปิดแล้ว
ก็ก็ตามดิวะเปิดเราก็ตามดิ
เก็บเก็บห้าเก็บห้าทุกคนเก็บห้า อ่ะ
ตัวนั้นตัวอะไรวะ
เหลือหนึ่งตัววะ
แต่ฟลอเรนติโนเฮียน่ากลัว
ก็มาดิวะ กูมีอันติ
ฟาเลน ฟาเลนใช่ฟาเลนฟาเลน กูอยากเป็นแกลลิงกันหน่อยเฮียกูขายของทิ้งแม่ง
นี่แหละกูก็จะแบบตัดต่อไอ้คลิปซูมดูเอลสูยิงอะไรเงี้ย
แล้วมึงดูความเร็วในการยิงกู
สามสองหนึ่ง กูเองกูเองจบจบจบ ว้าวยาวจบแล้ว อาแมนมึงอยากจะกล่าวอะไรท้ายคลิปปะวะ
ไอคลิปเหรอ
เออ
<laughs> อย่าหาทำให้สัตว์เอาเอาโลมาเย็นกับเอาไอ้เหี้ยแม่งสวยไอ้สัตว์แค่เรียนบทเลนไว้นะ
<laughs> ชนะเป้าชนะเป้ากูด่า